คู่สุดท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับ มุมแดงนี่ช่วงหลังๆครับมีแพ้เพชรรุ่งแสงครับ แล้วก็มีแพ้ยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ18 ปีจากสุราษฎร์ธานีครับส่วนน้ำเงินครับ น้ำเงินรายนี้นี่19 ปีจากศรีสะเกษครับ ฟอร์มหลังๆก็ แพ้รวดเลยนะครับแพ้น็อกยก4คมเฉือนคมแพ้น็อกยก3มังกรทองวันดีเกษตรแพ้คะแนนยอดคัมภีร์ชอแชมเปี้ยนมวยไทย อ่ะ วันนี้ตั้งใจมาแจ้งเกิดทั้งคู่เลยครับแต่ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวดูครับ คู่เอกคู่ส่งท้ายแล้วครับ127 ปอนด์ศักดิ์ปกรณ์กุ๊กหนองไทรกับปราบปราม MC77 หรือว่าอึ่งอุบลครับ โดนกดแดง กดตอนเป็นต่อด้วย กด74เรียบร้อย
มาดูครับคู่เอกนำรายการครับ มวยวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 22 ครับ จะจบแบบไหนจบอย่างไร ครับ มาดูครับบนที่ยกที่ 1 ครับพี่เอกครับ ระหว่างศักดิ์ปกรณ์กุ๊กหนองไทรครับนักมวยทางด้านมุมแดงกับ ปราบปราม MC77 127 ปอนด์ครับที่ตกลงสู้กัน
พยายามเกี่ยล่างไปก่อนนะครับปราบปรามครับ ศักดิ์ปกรณ์ซ้ายครับ ซ้ายหน้ากระแทกไว้
อย่างที่พี่เอกชุมพรได้ เรียนไว้ช่วงต้นครับว่า3ฟอร์มหลังของทั้ง2มุมครับยังชนะใครไม่ได้ครับไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับมีแพ้เพชรลุงแสงโอ้โหมอเตอร์ครับหลังจากนั้นก็แพ้ยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ ขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังๆก็โลดมหาราชเช่นเดียวกันครับวันนี้ครับใครจะชิงแจ้งเกิดก่อนกันครับ ฟอร์มหลังมุมน้ำเงินครับแพ้น็อกยก3มังกรทองวันดีเกษตร ล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้แพ้ยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทย นี่คือผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองมุมครับ ต้องมีหนึ่งคนนะครับที่ เก็บชัยชนะได้ครับและมีอีกหนึ่งคนที่ต้องช้ำใจครับแล้วก็ ยังสร้างสถิติใหม่ให้กับการชนะให้กับตัวเองไม่ได้ครับวันนี้ครับใครจะ ได้สถิตินั้นไปครับมาติดตามครับ
อย่างที่บางยาเรียนแหละครับหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เดินขยับเข้าหาครับศักดิ์ปกรณ์ จะเกี่ยวไม่ให้เกี่ยวครับปราบปราม ก็ยังเครื่องไม่ติดทั้งคู่นะครับ พยายามเคลียร์ไปลองเชิงไปเตะซ้ายครับ ศักดิ์ปกรณ์
ศักดิ์ปกรณ์กุ๊กหนองไทรครับ นักชก มุมแดงกับทางด้าน ปราบปรามครับ ดูรูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบในเรื่องความสูงความยาวครับทางด้านมุมน้ำเงิน คู่เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วว่าความใหญ่ความยาวของ ทางด้าน มนัสชัยครับ ได้ผลครับวันนี้ความใหญ่ความยาวของคู่เอกนำรายการอย่างปราบปรามครับจะมีผลต่อเกมการชก จะสร้างความกดดัน มากน้อยแค่ไหนให้กับทางด้านศักดิ์ปกรณ์หรือไม่ครับเดี๋ยวรอติดตามครับดูครับนี่เป็นยกแรกครับดูใจดูอาวุธ อ่านใจคู่ต่อสู้ดูใจ คู่ชกนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนครับ
แข้งขวาครับ ปราบปราม เดินเข้าไปเจอซ้ายหน้าครับหมัดซ้ายคืน ขยับเข้าไปครับ ดึงหลบได้นะครับเตะลูกนี้ กระชับกระชับเข้าไปแต่ว่ายังไม่ได้ออกอาวุธกันมากเท่าไหร่ครับ หมดยกแรกก่อนพักแป๊บเดียวครับ ออกไม่ออกครับ แข้งซ้ายของปราบปราม ศักดิ์ปกรณ์เตะขวาคืนครับ เตะแล้วถีบเอาไว้ ขยับเข้าไป อ้าวแข้งซ้ายครับ ซ้ายหน้าพยายามดีดนะครับ
นี่ครับพยายามจะมีแข้งซ้ายยาวๆนำทางเข้าไปครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ สืบเท้าเข้าหาเปิดเกมเข้าหา ทางด้านปราบปรามก็ดูใจเย็นครับตั้งรับจังหวะสองครับเก็บกันบางโต้ ดูเชิงดูอาวุธครับ ถีบซ้ายอีกทีนะครับศักดิ์ปกรณ์ ยังไม่มีอะไรมากมายครับอุ้ยถีบซ้ายจังหวะนี้ครับเสียหลักทำลายจังหวะ คู่ชกครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ ยังเดินเปิดเกมกดดันทางด้านปราบปรามต่อเนื่องครับดูครับขยับเข้าไป ขวาขึ้นบนเลยครับแม่จังหวะนี้ครับเป้าหมายคือก้านคอแต่ว่า จังหวะมันยังดีไม่พอครับทางด้าน ศักดิ์ปกรณ์ ดิวครับซ้ายหน้าของปราบปรามครับพยายามจะสาดยาวๆสกัดการเดินของศักดิ์ปกรณ์แหละครับดูครับ อาวุธออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกมาแต่ละทีออกมาแต่ละดอกของทั้งสองมุมนี้ ถ้าโดนจุดสลบโดนจุดสำคัญก็มีโอกาสหลับลงไปได้ทั้งสิ้นครับ นี่ครับสับขาล่าง พยายามเจาะไปเรื่อยครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับทั้งล่างทั้งบนครับ ดูกับซ้ายหน้าของปราบปราม ยังตั้งรับ ได้ดีพอสมควรแล้วครับช่วงต้นเกมครับถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับ ศักดิ์ปกรณ์ขยับเข้าหาเกี่ยวได้แล้วซ้ายขึ้นบนทันทีครับแม่จังหวะนี้ครับมันไปโดนปลายเท้าครับมันยังไม่โดนเข้าสันแข้งครับ
เริ่มจะเพิ่มความหนักความแรงกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ พยายามเน้นลำใหญ่ๆเตะขวาเจาะล่างปราบปราม เอาคืนหน่อยศักดิ์ปกรณ์ครับนี่ครับตัดลำตัวเลยครับหมัดซ้ายหน้าของศักดิ์ปกรณ์ แข้งขวาเตะเข้าไปครับ
เนี่ยพยายามจะเจาะล่างเหมือนกันครับทางด้านปราบปรามครับดูครับซ้ายหน้าแลกกับหมัด แต่ว่าจังหวะมันยังไม่ให้ทั้งสองมุมครับยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับดูใจกันนานหน่อยครับคู่นี้ครับ เชื่อว่าถ้ายกหน้านี่ดูใจกันแบบนี้ กรรมการอรัญนุชกลางนี่ต้องเบรกแล้วก็เร่งเกมทั้งคู่แล้วครับดูครับช่วงปลายยกเริ่มดีขึ้นมาครับ ขยับโยกเข้าหาเหมือนเดิมครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ ใครได้ก่อนจังหวะนี้ก่อนจากไม่มีใครได้ครับ เกินว่าอาวุธ ต่างๆนี่ได้เห็นแน่ครับดูแบบสายยาวๆของศักดิ์ปกรณ์ นำทางเปิดทางเข้าไปก่อนครับดูแบบขวาคืนมาครับปราบปราม
หนักๆเลยนะครับ ซ้ายของศักดิ์ปกรณ์ครับปราบปราม แข้งขวาวุ่นวาดไป เดินครับแทงซ้ายเอาเลยครับ เจอแข้งขวาของปราบปราม แข้งซ้ายหลุดไป เตะเจาะมาเจอขวาโต้คืนครับ แข้งซ้ายเน้นแล้วนะครับศักดิ์ปกรณ์ครับถีบไว้ก่อน
นี่ครับเริ่มไม่มีใครถอยให้ใครครับซ้ายยาวๆของปราบปรามครับเกี่ยวได้แล้วจิ้มหมัดขวาวงใน อีกคนหนึ่งคล้องอีกคนหนึ่งขวางครับดูครับกำลังแขนใครจะดีกว่ากันครับ แต่ว่าศักดิ์ปกรณ์ขวางจังหวะนี้ครับโอ้โหต้องปล่อยแล้วออกมาวางแข้งก่อนครับทางด้านปราบปราม ศักดิ์ปกรณ์ยังคงเดินต่อครับขยับเข้าไปใกล้ๆถีบซ้าย นำทางเข้าไปก่อนครับทางด้านปราบปรามไม่ถอยครับยกนี้ครับวางแข้งซ้ายหน้าแล้วก็ถีบซ้ายครับโอ้ยจังหวะหมัดขวา วงในตีได้ไหมขึ้นคอได้เด้งเข่าขวาครับศักดิ์ปกรณ์ ปราบปรามพยายามจะไล่แขนบล็อกแขนไว้ครับ เสียบซ้ายครับ เด้งเข่าขวาคืน ไล่แขนอยู่ข้างเชือกครับแต่ว่ากรรมการอนุการเห็นว่าแต่งตัวนานลากทั้งคู่ออกมาสู้กันกลางเวทีครับ
น็อกอีกหรือเปล่าครับคู่นี้ครับ พยายามออกกันหนักๆแล้วนะครับโอ้หมัดซ้ายหมัดขวาครับ โยนเข่ามา นี่ตีเข่าแล้วพยายามขวางเอาไว้ครับ ทำอะไรไม่ได้กรรมการก็จับแยกมาก่อนแล้วครับ ซ้ายครับแทงเข้าเลยครับ แทงครึ่งแข้งครึ่งเข่าเจอแข้งขวาขึ้นมา ซ้ายหน้าพยายามกระแทกเอาไว้ครับแข้งขวาเตะเข้าไปแข้งซ้ายก็มาครับ ตีเข่าขวาไป ตีเข่าซ้ายไป แทงซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับศักดิ์ปกรณ์
นี่ครับช่วง1 นาทีสุดท้ายของยกที่3ครับอาวุธเริ่มเห็นมากขึ้นครับอย่างที่ผมบอกครับดูซ้ายหน้าของปราบปรามครับพยายามจะวางครับดูครับโต้ขวาคืนยกนี้นี่ไม่ถอยแล้วครับพยายามจะเดินเปิดเกมบ้างครับทางด้านปราบปรามดูครับซ้ายยาวๆศักดิ์ปกรณ์ตีครับวางแข้งซ้ายครับเกี่ยวเชือกนิดหน่อยกรรมการพยายามจะโบกโอ้ยซ้ายไม่ถึงครับจังหวะนี้ครับเป็นความโชคดีของปราบปรามครับยังไม่โดนครับ ขยับต่อยหมัด 1-2 ครับวงในเด้งเข่าขวาครับศักดิ์ปกรณ์นี่ครับพยายามจะตบเข้าไปครับใครเตรียมตัวมาดีกว่าหัวจิตหัวใจใครอึดใครแกร่งใครทนกว่าโอกาสสูงครับที่จะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือดูครับขวายาวๆของปราบปรามซ้ายขึ้นไปไม่ถึงครับแม่ทั้งคู่จังหวะหลุดไปครับแต่ว่าซ้ายนี้ของปราบปรามดีขึ้นครับ
หลุดนะครับหลุดนะครับ แข้งขวาโอ้ลงล่างแล้วขึ้นบนแล้วเจอหมัดซ้ายครับโอ้โหหมัดซ้ายหน้าครับเกี่ยวเลย เตะมาเตะขึ้นโอ้ เดือดขึ้นมาตามลำดับบทยก3เสียก่อน
เป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับเกมยังคงเหมือนเดิมครับ ไม่มีใครถอยให้ใครครับ ว่าศักดิ์ปกรณ์พยายามจะเดินจับในครับจากภาษากายครับดูครับเสียบซ้าย ปราบปรามไล่แขนกดแขนไว้ครับตีได้ไหมเสียบซ้ายคืนมาแล้วก็บิดขวางเด้งเข่าซ้ายขวางครับอีกคนหนึ่งคล้องอีกคนหนึ่งขวางครับใครจะแข็งกว่ากันครับคอแขนเสียบ ชุดนี้นี่ปราบปรามถือว่าสตาร์ทขึ้นนำไปก่อนครับแล้วก็ยังคงเดินต่อครับโอ้ยหุกซ้าย
ได้ดูทั้งนอกทั้งในครับคู่นี้ครับโอ้มีศอกงัดด้วยครับ ไม่สนใจเลยครับโดนศอกมาก็พยายามแทงแต่ว่าตีคืนมาดอกสุดท้ายเป็นของศักดิ์ปกรณ์นะครับ แข้งมาคืนด้วยแข้งเตะซ้ายโต้คืนด้วยซ้ายครับ วงในแลกเข่าอีกแล้วบิดมาแทงขวาโอ้เอาคืนเหมือนกันตีเข่าขวามาครับ ปราบปราม
นี่ครับทันกันนะครับเกลือจิ้มเกลือโอ้ ศอกซ้ายครับเมาครับโอ้เดินเพลินไปหน่อยครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับจบเลยหรือเปล่าครับกรรมการอรัญนุชกลางต้องเบรกเกมแล้วก็นับก่อนครับยังมึนรวบรวมสติก่อนครับขาแกว่งครับยังยืนไม่นิ่งครับพยักหน้าสู้ต่อครับกรรมการสับมือให้ชกครับดูครับปราบปรามจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับโยกเข้าไปขยับ โยกหาจังหวะเตะขานี่ครับโอ้ ดูครับหมัดขวาครับไม่ถึงครับเอาขวาอีกทีครับ เนี่ยเหมือนจะมั่นใจหลังจากที่ได้นับแล้วครับทางด้านปราบปรามดูเหมือนจะคุมเกมแล้วครับพี่เอก
ฝืนเต็ม 100% หรือยังครับ ฝืนเต็ม 100% หรือยังครับศักดิ์ปกรณ์ทำเขาหนักๆอยู่ตั้งนานครับมาโดนศอกทีเดียวเซลงงังไปเลยครับ จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเข้ามาตีเข่าขวาครับปราบปราม
โอ้โหอย่างที่บอกครับเดินเพลินไปหน่อยครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ เดินก็ทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะป้องกันตัวนี่พลาดนิดเดียวครับถึงกับเสียหายครับโดนกรรมการนับ8ไปแน่นอนครับ2แต้มเสียให้กับทางด้านปราบปรามครับ เริ่มฟื้นขึ้นมาครับพยายามจะเดิน เรียกแต้มเรียกคะแนนคืนครับดูครับ โยกเข้าไปขณะที่ปราบปรามครับหลังจากที่ได้นับก็เหมือนจะมั่นใจในผลงานแล้วครับ ออกไปคุมจังหวะ ไม่แลกไม่ปะทะรอเวลาแล้วครับ จุดเปลี่ยนอยู่ที่จังหวะนี้แหละครับจังหวะนับของปราบปรามเนี่ยครับ
เดินเข้าหาแล้วครับ เรียกแต้มคืนมาให้ได้ครับ ศักดิ์ปกรณ์ส่วนปราบปรามก็เนี่ยครับ พยายามเก็บกินทีละคำทีละคำครับ ฉาบฉวยไม่ปะทะซึ่งหน้าเตะซ้ายไป ถีบเอาไว้ แหมออกลูกลังเลไปเลยครับทีนี้ครับโดนเตะเจาะล่างครับศักดิ์ปกรณ์หมดยกที่4ครับเดี๋ยวดูครับ ยกหน้ายก5ศักดิ์
ได้ครับ โดยเฉพาะศึกมวยมันวันศุกร์ครับ ยกสุดท้ายครับพยายามจะ เดินลุยแรกครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับพยายามจะเสี่ยงหมัดเพื่อเรียกแต้มเรียกคืนมาก่อนครับดูครับ ขยับเดินครับเบียดเข้าไปฮุกซ้ายต่อยขวาครับ มาเป็นชุดแล้วครับ
เดินเข้าหาครับ เอานับคืนมาเอานับคืนมาครับต่อยลำตัวเข้าไป ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับยกสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โหดูก็อ่อนแรงไปครับ อ่อนแรงไปช้าไปหมัดนี้ก็ไม่โดนครับศักดิ์ปกรณ์ครับ ขอให้ยังสู้อย่างเดียวขอให้เดินอย่างเดียวครับอย่าไปยอม
นี่ครับ พยายามจะเดินไปครับหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้ยังพอมีอยู่ครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ เกมก็ทำมาดีๆครับแต่ว่าจังหวะไปพลาดเสี้ยววินาทีครับ ทำให้เกมนี้มันเสียหายใหญ่เหลือเกินครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับ พยายามจะเดินต่อยแล้วครับ ก็ต้องชื่นชมทางด้านปราบปรามด้วยครับวางเกมวางแผนครับจนศอกซ้ายครับเปลี่ยนเกมครับทำให้เขาชกสบายขึ้นหลังจากที่ได้นับแล้วครับ
ก่อนหน้าได้นับนี่ดูลูกหนักเป็นรองแล้วด้วยนะครับ แต่พอได้ศอกครับ ดูครับ ชกสบายขึ้นเลยครับแล้วก็โยนความลำบากใจไปให้ศักดิ์ปกรณ์แล้วครับปราบปรามเตะขวาเจาะล่างไปครับสกัดการเดินไว้ก่อนครับเตะซ้ายหมัดมาไม่ถึงหมัดขวาครับ หมัดขวาได้ลุ้นเอาเดินเข้าไปอีก ศักดิ์ปกรณ์ ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับเจอซ้ายหน้ากระแทกมา ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยนะครับปราบปราม
นี่ครับความพยายามยังพอมีครับ แต่ว่ายังคำเป้าไม่เจอครับทางด้านศักดิ์ปกรณ์ เวลาอีก57วินาทีสุดท้ายของยกที่5แต่ว่าทางด้านปราบปรามก็เหมือนจะเห็นอาวุธหมดแล้วครับ กอดรัดไว้อู้เผาเวลาไปครับ รอแค่เสียงระฆังเท่านั้นครับ นี่ก็อย่างที่ทราบครับก่อนที่จะได้นับเกมนี่ดู เสียเปรียบอึดอัดพอสมควรครับทางด้านปราบปรามครับพอมาได้ศอกงัดเข้าไปจังหวะนั้นครับทำให้เขานี่ชกสบายขึ้นครับ เกมดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายแต่ว่าไปสร้างความกดดันให้กับศักดิ์ปกรณ์ครับ แต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยครับนั่นศักดิ์ปกรณ์ครับแม้ว่าจะโดนนับครับแต่ว่ายังเดินไล่เดินเบียดจนวินาทีนี้ครับดูครับ เวลาอีก อึดใจเดียวครับจะสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ สู้กันแทบตายครับสุดท้ายภาพนี้มันยิ่งใหญ่เหนือคำว่าชัยชนะครับ เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการอรนุชกลางครับหยิบใบคะแนนใบสุดท้ายแล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ปราบปราม MC77 ครับได้นับ 8 ในยกที่ 4 แล้วก็คุมเกมคุมสถานการณ์เอาชนะไปในที่